ใจสุดใจจากจริงจริงจะจึงอยากจะดู
ชอบมา ลง ผู้ชายจริงจังจริงยังจะคอยเลี้ยวหลบ
ให้พี่แต่ให้เขาต้องกอดต้องซบน้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่พบให้จริง ผมหน้ามืดแล้วครับ
โซโล่แช่ไฟ หรือเราตาลาย
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเขียนจดหมายอะไรจดหมายอะไร เขียนจดหมายลาจิมแจ้งตกแก้วจุกจุกยิ้มจุกจงแจ้งกบเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้ม
ไม่เคยให้สวมใจจนจบจริงๆแสนเสียใจจากจิมจริงจะแต่จึงอยากจะโดน
ชอบหาทัวให้ตัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจึงยังจะคอยเลี้ยวหลบ
ให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาถึงกอดถึงซบน้องจิ้มที่เคารพคงไม่พบให้จริง แหกตา
น้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่พอ จิ้มแล้ว แม่แก้ว อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับก็ฝากไปด้วยครับเราสองคนพี่น้องนะครับซึ่งเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาเลยนะครับดูจากหน้าก็บอกเดียวกัน แล้วก็อายุห่างกันนิดเดียว
นิดเดียวครับแค่13 ปีเท่านั้นเองนะฮะ
เฮ้ย ยังใกล้เคียงกันอยู่เอ้ยผมภูมิใจอย่างหนึ่งนะ
ครับผม
ตอนเมื่องานที่พระรามสอง ทีมแสงสีเสียงเวทีนี่แหละครับผม ทีมติดตั้งเวทีขึ้นฉากเลย
ครับ
โวยวายกับแม่เลยบอกว่าพอขึ้นลูปนี่จะมีรูปลิเกเราสองคนใช่ไหมครับใส่ชุดสีขาวใช่ไหมทีมเด็กเลยตั้งลูปบอกเลยแม่แม่แล้วค่ะมีแต่รูปน้องโตโต้เนี่ยไม่มีรูปพี่ต้อมเลยเสร็จแล้วพี่บอกเอาแล้วไอ้โต้มึงลืมรูปมาคนเดียวเหรอพอไปดูอ๋อ ผมดูผิดเห็นหน้าเหมือนกัน
นึกว่า มีแต่โตแสดงว่าหน้าเราเท่ากัน
เท่ากันเลย
เออ
เด็กเวทีคนนั้นเป็นใครมารับติ๊บจากพี่เนาะ อยากเห็นหน้าจังเลย
แสดงว่าหน้าเท่ากันอายุเท่ากัน
โวยวายใหญ่เลยนะมีแต่รูปโตโต้อย่างเดียวเลยอะ เห็นเนี่ยรูปนี้ก็นึกว่าโตโต้ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุณพี่ไพเราะ
ครับผมขอบคุณ
แค่ชื่อนี้ก็ไพเราะแล้วนะฮะ คุณพี่ไพเราะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสเราสองคนพี่น้องนะครับหากว่ามีโอกาสมีงานสนใจทีมงานของเราฝากไว้ด้วย
ครับ
วันนี้มี live streaming จากเพจยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับมีทั้งเพจ
ครับผม
Facebook ไปกดติดตามได้นะครับแล้วก็มีทั้ง YouTube นะครับหากแม้ใครต้องการจะชมย้อนหลังหรือว่าอยากจะชมผลงานการแสดงเราไปหาดูได้ในช่อง YouTube ของทีมยิ้มใหญ่สตูดิโอครับ
ครับผมก็ฝากผลงานของโต้ไว้ด้วยนะครับผมละครในปีนี้นะครับนอกจากสิ้นลายโซ่ที่กำลังจะจบแล้วนะครับในปี 66 นะครับผมก็จะมีเรื่องใหม่อีก2เรื่องนะครับทางช่องวัน 31 ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับรายการวันบันเทิงช่องวัน 31 นะครับผมเวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงนะครับโต้ไปถ่ายรายการสดในวันพรุ่งนี้ด้วยเมื่อพูดถึงละครสิ้นลายโซ่ยังไงก็ฝากทุกๆผลงานทางช่องวัน 31 ไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับช่วงนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุทุกท่านที่รอชมศิลปะการแสดงลิเก นะ ผู้สูงอายุเอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด ผมอุตส่าห์พูดถึงทางนี้แต่ทางนี้
เราอย่าไปรับที่เขาอุตส่าห์ไม่พูดถึง
ผมอุตส่าห์หันแต่ทางนี้เพราะว่าพอสายตาผมผ่านมาทางนี้มันมีแต่ผู้สูงอายุจริงๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โถถ้าเราเงียบๆไป
ร้อนตัวเหรอ
ถ้าเงียบๆไปเขาก็ว่าแก๊งเนี้ยแก๊งสาวๆแล้วเนี่ย ดันอุ้ยนี่ขึ้นมาก็แพ้เลย
ก็ท่านที่ชื่นชอบการแสดงลิเกเรามีให้เต็มรูปแบบจะร้องจะรำจะอะไรก็ตามเราจัดให้ลิเกเต็มที่
ครับผม รับรองว่าท้องเรื่องในวันนี้ไม่ซ้ำที่นี่แน่นอน
ใช่ครับไปท้องเรื่อง
แต่ซ้ำที่อื่นหมดเลยครับ พูดเล่น รับรองว่าที่นี่ไม่เคยดูแน่นอน
ช่วงนี้ครับวาจาใดกิริยาใดในช่วงคอนเสิร์ตไม่สุภาพเราทีมงานขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยช่วงนี้ชมการแสดงลิเกด้วยนะโอกาสนี้ครับ
นะครับขอบคุณไปยังท่านคณะเจ้าภาพที่จัดหาทีมการแสดงมาตรฐานลิเกไทย สองสีพี่น้องผู้สร้างสรรค์ยอดกตัญญูต้อมนิรันดร์และกระโตอภิวัฒน์อัญชลีสำหรับในค่ำคืนวันนี้ภูมิใจจะเสนอท่านในท้องเรื่อง
เรื่องอะไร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 
ถ้ายุพราชแล้วความ ดราม่าคอมเมดี้พีไรโปรดติดตามชมครับท่าน